สวัสดีครับผมสกายเองนะครับ <laughs> เรามาลากเส้นสนุกๆกันดีกว่า วันนี้นี่ผมก็จะมาวาดมหากาพย์โจรสลัดนะครับ สุดยอดการ์ตูนขวัญใจมหาชนนะครับ นั่นก็คือ One Piece The Movie นะครับ One Piece Film Red นั่นเอง ซึ่งก็เรื่องนี้ก็จะทุบรายได้ระเบิดสถิติเข้าโรงฉายที่ญี่ปุ่นเลยนะครับคือแค่เห็นตัวอย่าง trailer หนังเนี่ยผมก็ถึงขนาดคลุ้มคลั่งเลยนะครับ <laughs> ก็ต้องวาดรูปดับกิเลสโดยทันทีเลยนะครับ เอาละครับเดี๋ยวเรามาวาดรูปกันดีกว่า ตัวที่เราจะมาวาดวันนี้ก็คือน้องอูตะจากเรื่อง One Piece Film Red นะครับ ก็เป็น One Piece The Movie ตอนล่าสุดเลย <laughs> ก็เหมือนเดิมครับเราก็จะมาวาดทรงกลมเพื่อกำหนดว่าหัวเราจะใหญ่ประมาณไหนนะครับ แล้วก็มีเส้นตรงแนวตั้งเป็นเส้นจมูกนะครับ แล้วก็นี่คือโครงหน้าเลยนะครับ นี่วาดโครงหน้าเลยนี่แก้มซ้ายแก้มขวานะครับ ให้มีขนาดจากห่างจากเส้นจมูกให้มันเท่าๆกันนะครับ หน้าเราจะได้เบี้ยวน้อยที่สุด แล้วนี่ก็คือโครงหูคร่าวๆนะครับวาดไปคร่าวๆจากนั้นเราก็วาดขอบตาเลยนะครับ เราไม่จำเป็นต้องมีเส้นตาก็ได้นะ เพราะว่าน้องอูตะเนี่ย ก็จะมีผมมาบังตาซ้ายนะครับทำให้เราวาดแค่ลูกตาเพียงแค่ข้างเดียวนะครับ เราเลยไม่จำเป็นจะต้องไปกะระยะอะไรมันมากนะครับ ก็สามารถที่จะลงมือวาดตา ข้างขวาได้เลยนะครับ ก็ประมาณนี้เลยครับง่ายๆอย่างนี้เลย ตรงนี้ก็คือจมูกนะครับ จมูกก็เป็นลักษณะอย่างนี้แล้วก็วาดปากยิ้มๆครับ นี่ แค่นี้เราก็ได้ใบหน้าน้องอูตะที่น่ารักแล้วนะครับ และนี่ก็คือเส้นหน้าผากแล้วก็เส้นโครงกะโหลกนะครับ และนี่ก็คือคิ้วนะครับ วาดคิ้วไป ฟืบ นี่ จากนั้นเราก็เติมทรงผมทางด้านหน้านะครับ และนี่คือทรงผมทางด้านซ้ายด้านขวามือเรานะครับ ก็จะบังตาซ้ายนะครับ นี่มันจะบังตาซ้ายของน้องอูตะเลย และนี่ก็จะเป็นทรงผมทางด้าน ขวามือของน้องอูตะนะครับ นี่ และนี่ก็คือโครงของผมนะครับ ก็จะกลมๆเลยครับง่ายๆ นี่ประมาณเอาครับ กะระยะให้ดูซ้ายกับขวาให้มี balance เท่าๆกันนะครับ หัวเราจะได้ไม่เบี้ยวนะครับ ประมาณนี้นะครับ จากนั้นก็จะตรงนี้ก็จะเป็น ที่ครอบหูนะครับก็คล้ายๆกับ เหมือนเป็น หูฟังอะไรสักอย่างนี่นะครับ นี่ เป็นเซาเบาหูฟัง ก็ประมาณนี้นะครับ นี่ น้องอูตะรู้สึกจะเป็นนักร้องด้วยนะครับ ร้องเพลงก็ค่อนข้างจะเพราะมากเลยนะครับ เห็น ขึ้นชาร์ตด้วย สุดยอดเลยครับ และนี่คือผมนะครับ ก็ปกติจะเห็นมันตั้งๆนะครับไอ้ตรงทรงนี้นะครับแต่บางครั้งก็เห็นมัน ขึ้นมาชี้เด่เลยนะครับ <laughs> แต่ตอนนี้ก็แบบพับๆเก็บไว้ก่อน แล้วนี้ก็คือคอนะคอก็จะยาวนิดนึงนะครับ แล้วนี่ก็คือช่วง body นะครับ ก็ลากเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับแนวตั้งเลยครับแบบนี้ครับนี่แล้วก็ตรงกลางก็จะเป็นเส้นเอวนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเส้นสะโพกแล้วก็กางเกงในนะครับวาดคร่าวๆครับแบบนี้แล้วก็ตรงนี้ขานะครับ ฟืบขาท่อนบน นี่ลากมาแล้วนี้คือเส้นหัวเข่านะครับ แล้วก็ขาด้านล่าง แขนเราก็ผมก็จะไม่วาดนะครับเพราะว่า character ตัวนี้เขาจะใส่เสื้อคลุมที่ปิดบังทั้งแขนเลยนะเป็นเสื้อคลุมที่ค่อนข้างจะใหญ่มากเลย ตรงนี้ก็จะเป็นคอเสื้อนะครับ ก็ประมาณนี้เลยครับ แล้วจากนั้นก็ผูกโบ ฟืบ นี่โบก็วาดง่ายๆอย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็มีริบบิ้นยาวลงมา ต่อไปเราก็จะทำการวาด เสื้อคลุมนะครับ แต่ก่อนเสื้อคลุมก็วาดผมตรงนี้ก่อน เกือบลืมผมแน่ นี่ผมด้านข้างจะยาวมาอย่างนี้เลยนะครับกลมๆง่ายๆอย่างนี้เลย ฟืบ นี่เป็นเส้นๆแล้วมันก็มาผูกตรงนี้เป็นวงกลมนะครับลักษณะวงกลม2วง นี่แบบนี้ แล้วก็มีรายละเอียดข้างในนะครับ นี่ ประมาณนี้นะครับแล้วก็อีกข้างหนึ่งเช่นกัน ไม่ยากเลยครับ ฟืบ เราอยากจะให้มันโค้งแบบไหนก็ได้นะครับแต่อย่าวาดตรงนะครับถ้าวาดตรงมันจะไม่สวยวาดให้มันโค้งๆนิดนึงนี่ แล้วก็ฟืบสองวงครับนี่ประมาณนี้ จากนั้นนี่ก็คือเสื้อคลุมนะครับก็ตรงนี้ก็จะเป็น ฮูดนะครับ เป็นเสื้อคลุมที่มีฮูด แล้วตรงนี้ก็จะเป็นเสื้อนะครับฟืบมันจะพองๆหน่อยครับ ตรงนี้ก็จะเป็นฮูดนะครับ ฟืบแล้วตรงนี้ก็เป็น ช่วงแขนนะครับ แขนของเสื้อคลุมนะประมาณนี้ ลายก็จะเป็นลายตรงนี้จะเป็นลายดาวนะครับ คร่าวๆไปนะครับ ถ้ารายละเอียดของเสื้อคลุมตรงไหนที่ผมไม่ได้ใส่สเก็ตไปก็ค่อยไปดูนอกรอบได้นะครับเพราะบางทีก็จำไม่ได้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นลายนะครับประมาณ อย่างนี้นะครับขีดๆไป ตรงนี้ก็จะเป็นกระเป๋านะครับ ปึ๊บ นี่ก็จะเหมือนกันครับก็จะเป็นลายขีดๆฟืบฟืบฟืบ ประมาณนี้นะครับขีดก็ประมาณเท่าๆกันนะครับ ผมอาจจะไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับ <laughs> ต่อไปตรงนี้ก็จะเป็นนี่ครับเป็นแผงของซิปนะครับตรงนี้ นี่ผมจะโค้งให้มันดูสวยๆนิดนึงแล้วตรงนี้ก็จะเป็นแผงของซิปนะครับก็จะเหลี่ยมๆอย่างนี้เลยก็ระยะห่างให้มันประมาณใกล้เคียงกันนะครับ ก็ค่อยๆบรรจงวาดได้เลยนะครับ <laughs> ส่วนของผมนี่คือสเก็ตลวกนะครับ <laughs> นี่ครับแล้วก็เติมมาอย่างนี้ ถ้าเห็นไม่ชัดเดี๋ยวค่อยไปดูตอนช่วงตัดเส้นแบบคร่าวๆนะครับนี่ผมแค่สเก็ตไว้คร่าวๆก่อน แล้วนี่ก็คือเสื้อคลุมอีกข้างหนึ่งนะครับแบบนี้ ครับ ตรงนี้ก็เป็นฮู้ดนะครับ กะเสื้อคลุมความยาวของเสื้อคลุมก็อยู่ประมาณเลยเอวมานะแบบนี้ นี่แล้วนี่ก็เป็นลายเหมือนกันเลยครับเหมือนกันอีกข้างหนึ่งเลย แค่นี้ครับ นี่ บางทีผมอาจจะลากไม่ค่อยจะไปนะครับ <laughs> เพราะว่าดินสอสีแดงตอนนี้มันก็จะเริ่มสั้นแล้วนะครับเริ่มจับไม่ค่อยถนัด <laughs> ตรงนี้เป็นลายเมฆนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นลุงนะประมาณลุง แล้วตรงนี้อะไรก็ไม่รู้สักอย่างนะครับแล้วก็ลากเส้นมาครับนี่อย่างนี้ นี่ครับ มันจะจับดินสอสีแดงแล้วมันจะชอบจะหลุดมือนะครับตอนนี้ นี่ก็คือแขนเสื้อคลุมนะครับ ก็วาดย้วยๆหน่อยแบบนี้ นี่ ตรงนี้ก็จะเป็นเสื้อแล้วนะครับเสื้อข้างในตรงนี้ก็จะเป็นกระโปรงนะครับกระโปรงสั้น ฟืบแบบนี้เลยตัดเฉียว แล้วนี่ก็จะเป็นคล้ายๆเม็ดกระดุมนะเป็นรายละเอียดมี2เม็ด จากนั้นก็จะเป็นน่องขานะครับง่ายๆเลยครับฟืบ เวลาเราวาดน่องผู้หญิงก็จะต้องวาดอย่างนี้นะครับให้มันบานแล้วก็หุบเข้ามาตรงหัวเข่าแบบนี้นะครับแล้วค่อยๆบานออกเล็กน้อยนะครับนี่ มันจะได้โค้งเว้าของน่องที่ดูสวยงามนะครับนี่แบบนี้เลย จากกว้างแล้วก็ กดให้มันแคบลงมานะครับ นี่ ฟืบ แค่นี้เราก็ได้ขาแล้ว ก็ประมาณนี้นะครับเราไปดูการตัดเส้นแบบคร่าวๆกันนะครับ นี่ พยายามจัดก่อนนะครับจัดดูทรง ฟืบลากเข้ามาลากเข้ามาอีกนิดนึงโอเค และนี่ก็คือช่วงของการตัดเส้นแบบคร่าวๆนะครับก็ใช้ปากกาได้เลยนะว่าตัวนี้ก็ไม่ค่อยมีรายละเอียดอะไรที่มันมากนักนะครับก็สามารถใช้ปากกาได้เลยครับน่าจะไม่ยาก เวลาตัดเส้นเสร็จก็ไปใช้ยางลบนะครับลบดินสอสีแดงให้มันเจือจางให้มากที่สุดนะครับเราจะได้ตัดเส้นแบบจริงๆไปเกลี่ยเส้นให้มันดูสวยงามหรือเนี้ยบมากกว่านี้นะครับ แค่นี้เราก็จะได้น้องอูตะแล้วนะครับ ที่สำคัญน้องอูตะนี่ก็รู้สึกว่าจะได้พี่แป้งซีบิงเป็นคนพากย์ด้วยนะครับน่าจะเป็นตัวที่2แล้วด้วยโอ้โหน่าดูมากเลยครับ <laughs> แล้วที่ผมก็ได้ข่าวมาก็คือ One Piece Film Red นี่น่าจะมีนักพากย์มากกว่า70 ชีวิตเลยนะครับโอ้โห น่าจะมากที่สุดแล้วมั้งเนี่ย ทุกทีจะเห็นนักพากย์นี่พากย์ตัวละครซ้ำๆกันนะครับภาคนี้น่าจะเป็นเป็นการพากย์ที่ตัวละครหลายๆตัวเลยนะครับแล้วก็ไม่น่าจะซ้ำกันนะครับ ก็รู้สึกตื่นเต้นเลยนะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะครับกับการที่มีนักพากย์หลายๆคนที่ไม่ซ้ำกันเลยนะ <laughs> ปกติจะเห็นคนหนึ่งพากย์ต้อง 3-4 ตัวเนี่ย แต่เรื่องนี้น่าจะเป็นประวัติการเลยนะครับน่าสนใจมาก นี่ และที่ผมตัดเส้นอยู่นี่คือการตัดเส้นแบบคร่าวๆนะมันก็อาจจะแบบเบี้ยวไปเบี้ยวมานะครับ <laughs> ก็เส้นก็ค่อนข้างจะสะทุนไปหน่อยนะครับเดี๋ยวผมจะไปแต่งทีหลังนะครับตอนนี้ก็ไปคร่าวๆอย่างนี้เลยนะครับ ให้เพื่อนๆได้เห็นรายละเอียดชัดๆนะอันไหนที่ผมลืมเดี๋ยวผมค่อยไปเติมอีกรอบได้นะครับไม่จำเป็นจะต้องไปเหมือนแบบด้วยซ้ำนะครับแล้วแต่เราเลยนะครับนี่ เดี๋ยวเราก็ไปดูกันนะครับว่าผมจะตัดเส้นแล้วก็ลงสี